ถ้วยใส่แกงเนี่ยมันขายได้เป็นหมื่นเลยเหรอ
สองชิ้นเนี่ยที่ซื้อไป10,000 กว่าบาท
สองชิ้นเนี่ย
ชามพุงพุยเนี่ย
แล้วมันไม่ใช่ไว้ใส่แกงกินนะ
ก็เมื่อก่อนก็คงไว้ใส่แกงกินได้นะเดี๋ยวนี้ใครจะกล้าไปใส่แกงนะเนี่ยถ้าสมบูรณ์ใบนี้ผมซื้อหลายๆพันจนถึงเกือบหมื่นนะถ้าไซส์ใหญ่ๆอ่ะชามพุงพุยเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็หลายๆพันเนี่ย
อ๋อนั่นแหละมันก็ธรรมดาปะ อ๋อ อืม อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ
ถ้างานเก่ามันเป็นพวกใส่พวกยาพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่เป็นงานเก่าเหรอ
เป็นงานเก่าเนี่ยงาน ลายเก่าลายเก่าลายเก่าเนี่ยมันจะมีรอยยุบตัวอยู่มันจะเป็นลายจีนพวกเนี้ยพวกนี้งานเก่า นะมีเอามาขายได้นะครับมีกี่ชิ้นก็รับซื้อหมด
อื
นะครับผม
ม ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ Line @burin888 หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีคหรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้น 1 ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ